ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ ທັກທາຍສະບາຍດີ FC ສູ່ຄູ່ທຸກຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ຊິພາກັນອອກໄປຫາກິນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິລົງໄປໜອງບາງກອກພຸ້ນເນາະ ວ່າຊິໄປຫາສອນເອົາກຸ້ງເອົາຫຍັງມາ ວ່າຊິມາໃສ່ເບັດປອມນັ້ນນີ້ ຖ້າເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ຊິພາອ້າຍເຊນເພິ່ນໄປລົງໜອງຈັກບາດໜຶ່ງ ທັນໄດ້ໄປເຫັນ ເອົາເຮັດອີ່ຫຍັງ?
ເຮັດໄດ້ຊະ
ໄດ້ທາງໃດຮະ ມາ
ໜອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້
ໄປ
ເອົາ ເອົາ ໃຊ່ໄໝ ລອງຈົບປີ
ຈົບປີ ໃຊ່ດອກ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ
ສະບາຍດີ.
ຕອນນີ້ກໍເວລາຊິເພນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາເບິ່ງກັນວ່າຊິມີປາຢູ່ບໍ່.
ແໝ ຄືຄົນລະສີ.
ເອີ ກະຢ່າມັນ.
ໄປຫາປາກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າຊິໄປຫາງຸມຫອຍເບິ່ງ
ອີນີ້ເອົາໄປ
ແລ້ວກະໄປສອນເອົາກຸ້ງພີ່ນ້ອງ ກໍໄປເບິ່ງນ້ຳເລີຍວ່າມັນຍັງໜ້ອຍຍັງຫຼາຍສ່ຳໃດ ນ້ຳໃນໜອງບາງກອກນະ. ເພາະແຫຼະວ່າສອນກຸ້ງມາແລ້ວວ່າຊິເອົາເບັດປອມໄປໃສ່ຕອນແລງເນາະ.
ຄືບໍ່ເອົາຕົວຂາວໄປເນາະ ໂອ້ ມີແລ້ວ ມັນສູງແລ້ວຕົວນີ້. ຈົມ.
ອັນນີ້ນາບາງກອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ກ້າເຂົາເຈົ້າຄືເປັນແນວນີ້ຫວາ ມີນ້ຳມີໃນ ລາວຊິອັນນັ້ນ ໄດ້ດຳຢູ່ບໍ່ເຮີ້ຍ ເນຍ.
ບໍ່ພໍປຸຍບໍ່ຈັກ ກ້າບໍ່ພໍປຸຍ ຕັ້ງແຕ່ໃສ່ປຸຍ.
ฮอดแล้วพี่น้อง
กะพูดบ่หลาย เพราะว่าเป็นนำน้ำมาจาก
อันนี้นาบางกอกเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย เขาเจ้ามาอ้อมฮั้วเฮ็ด แต่ว่ากล้าคือบ่งาม บ่ดี คือบ่ได้ใส่ปุ๋ยนี่เนาะ เฮิงปานใดสิได้ดำ <laughs> เอาให้เขา
ได้ดำบ่
เขาสิดำตอนใด เขาเจ้าดำเบิดแล้ว
เคยลงอยู่หนองนี้
บ่เคย <laughs> เดี๋ยวๆ เอ้า
อ่ะ เดี๋ยวข้อยสิ
ให้เอื้อยลาวถ่ายให้ซะ เฮาลงงมฮอยก่อน
งมแบบใด
ไป
งมฮ่อง
อันนี้ เฮาต้องเฮ็ดฮอยตีนแบบเฮ็ดจังซี่ สมมุติว่าเฮาเฮ็ด ปักไว้จังซี่ซื่อๆ เฮ็ดจังซี่ ให้มันเข้าฮอยเฮา
อ๋อ
เฮากวนมันให้ปลาดุกมันตื่นหั้นนะ เฮ็ดจังซี่เลย ปักไปจังซี่ ปักไปจังซี่
ห้ามเหยียบหลายๆ ฮอยได๋
เหยียบไปหน้าเลยนะ แม่น เฮ็ดจังซั่นแหละ แล้วก็เหยียบไปหน้าเลย เฮ็ดให้มันเป็นโกนๆ จังซั่น แม่นๆๆ
เออ จังซั่นแหละ ปลาคุว่ะ
เอ้ย หนาม บ่หนามเด้นี่ หนามไผ่เด้นี่
บ่ได้เฮ็ดอยู่นี่เด้ เฮ็ดอยู่น้ำ
<laughs>
บ่ สมมุติว่าเฮาเฮ็ดอยู่
สอนวิธีเฮ็ด รักติ ยังซื่อๆ รัก
ถืออยู่นี่เด้ ใส่ฮอยตีนข่อย
เออ หั่นแหละ เดี๋ยวมันสิเข้าเอง อันนั้น
มาเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดแบบนี้ดนแฮงเด้ สิว่าจักปี มักเฮ็ดแต่เนี้ย แต่คาวยังน้อยๆ พุ้นแหละ
ได้เวลาไล่แล้วพี่น้อง เฮาเหยียบฮอยไว้แล้วเฮาก็ไล่จังซั่น ไล่มา
มู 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 มู
ไล่มา ไล่มา เมื่อยเด้อพ่อเจ้าปานน่ะ เมื่อยแล้วบ่มีแฮง
จื่อฮอยตัวเองจังบ่ เด้พี่น้อง เฮาไล่แล้วเฮาก็มางมฮอย เพราะว่าปลาดุกมันสิตื่นแล้วมันสิหมุ่น หมุ่น
กะว่าสิได้จักโต
โอ้ย นึกว่าปลา <laughs> ยังขี้ร้ายก็ไล่หนึ่งแต้มก็ยังไคเลย รอลุ้นพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่แล้วฮอยตีนน่ะ
<laughs> เออ เห็นอยู่ แต่มันย่างบ่ซื่อติเนาะ
จังงง
เฮ้ย เฮ้ย ฮอยตีนใส่ เอ้ย บ่เห็น
บ่เห็นซ้ำ
ฮอยเฮามิดอีสิมเฮ้ย ปลาเขาจักโต
สิลองสอนพี่น้องบาดนี้
เอาเบิดเลย
เอาบาด
เอาออกจนเบิด
ทางสูง
เออ นั่นแหละ
ไป
บ่ต้องขูดดินเด้อ ต้องเอาจ้ำดิน เพราะว่าสอนอยู่ขี้ดินตมมันสิหนัก บ่ต้องย่างเข้าฝั่งติเฮ้ย
หนึ่ง สอง
โทรศัพท์เจ้ามันฮ้อนได้นี่เนาะ เน็ตเวิร์ก
ได้
มีอยู่บ่
มีปลารดตัวนึง
ปลา
เอารถ เอารถ
มันลงบ่จับ
ใส่ มันหนามขุ่นนะ มันบ่ถืกดอก เขาหาเบิดนะ หรือบ่ก็ต้องมาแต่เลิกๆ มายามเช้าแต่เดิก ย่างในขี้ดินตมนี่ก็เมื่อยแล้วเติบได้สิ
<laughs>
ได้อยู่บ่ เบิ่งนะ ใส
ถืกแต่ว่ามันบ่หลาย
มันต้องเพียรเอา เออ หั้นเด้ก็ถืก มีแต่ปลาเนาะ บ่มีกุ้งพอโต
เมือ เมือเนาะ <laughs>
หาหยังวะ หาไก่มาเฮ็ดอบปิดบ่ ไปเฮ็ดไก่อบปิดให้กิน
เอาไก่หยังก็ได้ ไป พี่น้องเอ้ย บ่หมานเด้
หมู่มานพอดี
สิได้เมือหาแนวกินพุ้นแหละ เฮือนพุ้นแหละ ไป พอแล้ว
ผู้หั่น เออ อยู่อันน่ะ
เอาพี่ เอาพี่
<laughs> เอามองไว้ใส่ ไป
เส้นบ้านให้เบิ่ง
<laughs> ข่อยย้านมันสิไป เห็นติ มันสิหว่านบ่ได้
จากเลยว่า
เดี๋ยวมันก็มา เอาหว่านลงไปหลายๆ อันนี้
จังใดวะ เจ้าเฮ็ดจังใด
หมูป่า
ปลาอีหยังเนี่ย โอ้
อู้ ผู้ปลา
ใช่ปลานี่
มีแต่ปลานิลหั่นแหละ มันมาอยู่ในนี้
ใช่ บ่แม่นปลานิล
บ่
ปลานิลแหละหั่น
บ่แม่น
ปลาอีหยังดอก ปลาเนาะ ปลาปากหั่นบ่ทันใหญ่เท่าปลานิล ปลานิลมันใหญ่กว่า
โอ้ ใหญ่เติบเลยเนาะ นี่คือจังปลาปากเนาะ ตัวนี้เนาะ
ปลาปาก บ่แม่นปลานิล
เอ้า ไปสิว่าจะว่า
เพราะว่าจะว่าเป็นไง
ไปหว่านมาทีนี้ ไปหว่านนี่เสีย
ลองมา
นี่วิธีหว่าน
อันนี้มีแต่ปลาปากแล้วนี่ ปลานิลบ่มีนี่
แล้วก็ดึงตัวนี้ขึ้นมา
มีแต่ปลาปากตัวน้อย ปลานิลบาง
ตัวน้อยเนี่ยปีกมันจะเสีย
พูน พูน พูน
นี่ นี่แม่
ผู้เบื้องตัวใหญ่ ผู้มันกำลังลอยมา ไปอย่าพาหว่าน พูน อู้ มาแล้ว มาแล้วผู้ เออ
แม่ตีกว่ายามเช้าแฮงได้ มีแต่ตัวบักใหญ่
ตัวใดใหญ่ ตัวใดน้อยบัดนี้
โอ้โห อันนี้ตัวอันเดียวกันนะ ปลานิลบ่เห็น
พี่ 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 ปลานิล พี่ได้น้อย พี่ พี่ ตัวใหญ่มันหนึ่ง
หว่านเลย หันหว่านเลย
เอาหว่านโลด
เอา เอาลง ปลาปากตัวนะ
ปลาปาก
บางเช้านี่ปลานิ่นได้ยามเช้าเด้อปลานิ่นนี่
โอ้ปลาสันนี่ก็กินได้อยู่แล้วไปเอาไปปี โอ้
เออเดี๋ยวปลานิ่นใหญ่ ปลาปากใหญ่
นี่ปลาปาก
บ่เอาแนวมาใส่
เออ
เห็ดหน้าปกด้วยบาทหนึ่ง
เอาเด้อ หนึ่งสองสาม อู้ ปลา สุ <laughs> ปลา ลายอีหลี
โอ้มันนะ
เออตัวใหญ่
เอาจุ่มลงน้ำก่อนก็ได้หยานมันตาย เดือกเอาตัวใหญ่เด้อเขา
ตายหรอก
ตัวหน่อยมันมีลงน้ำ
ห้องบุตรอันนี้ไหม
โอ้โอ้โอ้ เดือกใส่กัน ใหญ่เติบเลยเนาะ
มา มีแต่ปลาอัน
ใหญ่แห้งเลย พอดีกิน พี่ตัวนี้
แล้วก็ใส่หม้อเอานี่มัน ติดตัวน้อย เอาใส่เลยซะ
มันจังไหวเฮ้ยใส่หม้อเพื่อสิได้ได้
ตัวน้อยเก็บลงอัน บักบัก นี่ เอาลง เก็บลงเก็บลง
ได้แล้วบ่
ไป นี่
บ่พอดอกพออยู่บ่
เอาอีก
เห็นมืดบ่แล้วมันก็ตึกเอาใหม่
เอาอีกวัดหนึ่งเอาตัวที่ใหญ่
ตัวนี้ผู้เด้อ
เดี๋ยวมันก็อันนี้ เดี๋ยวตัวดำเนี่ย
จับเลย เอาไปสั่ง
ตัวนี้เอาเลยโดด ใหญ่สำหนึ่งเออเอาเลยโดด
มีขุนแห้งปลา
อ๋อพี่น้องเดือน2 เดือน
โอ้ยบางเสามีแต่ปลานิ่นตัวซ้ำผีซ้ำผีสุดยามเสาปลานิ่นมันขึ้นมันลอยเอามาเกลือ
ใหญ่ บ่
เกลือมันนี่ตัวใหญ่
อันเดี๋ยวปลานิ่นตัวน่ะ
ตัวนี้
ตัวน้อยเนาะ
เออเพาะผิดเลยแหละเขาบอก
เอาว่าปลานิ่น
เออเอาเลยโดด กินมันนำ มันสิอันนี้ ผู้บักอีนี่มันอันน่
ะ ปลามันได้
ไปจับปลา
แท้
<laughs>
เออ <laughs> ไปจับปลาแล้ว
เอ้า กินมันสิกินบ่ทน สิบ่ได้กิน บัดเอาขึ้นบาดเดียวมันกินบ่ทน
กินบ่ทัน
บ่มีกินแล้วเอามากินเนาะ ที่ละดีกันเนาะ มันเบิดไป
บัดไป
หลาย ใหญ่เติบ ใหญ่ไวเติบ ปลาเดือนหนึ่ง เดือน 2 เดือน
โอ้ มันนอนอยู่นี่ เบิดเลย เบิดเลย
พอบ่
พอแล้ว
ขนาดแล้วเนาะ
ตำ
หว่านแหเอาบาดหนึ่ง หมานขนาดบาดนี้
บ่แม่นในหนองเนาะ
<laughs> บ่แม่นในหนอง
หาไก่
เอาเฮ็ดเบิ่งหา ลองเบิ่ง
เอาคือ เอาจับตัวนี้เข้าไปอีก จับเข้าไปอีก จับเข้าไปอีก
เลย
โอเค อันนี้ เดี๋ยวสิสอนเจ๊นั่น หว่านแหกว่านี้เดี๋ยว จับตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็พาดใส่นี่ ใส่บ่า <laughs> ใส่แขนศอกเอาพ่อ เออ
เออ
จับตัวนี้ จับไป จับไป จับ โอเค แล้วก็มือตัวนี้ จับตัวนี้มาอีก เอ้ย บ่แม่น มือตัวนี้ ตัวนี้ จับพี้
เอาลงมาจับ
เออ จับขึ้นไปใส่มือตัวเอง เออ แค่นั้น ได้แล้ว
ไปเด้
ทางสิหว่านลงนี่เลย มันสิกัน
ไปสิหว่านทางหน้าพุ้นเด้
หว่านขึ้นทางหน้ามาพี้
หว่านอยู่เดิ่นบ้านนะ เข้าทางนี้ก็ได้นะ เคยหนทางหม่องมันบ่ปีน เออ หากว่า
แต่ปลาปาก
ปลาปาก ปลานิลสองโต สามโต เอาหว่านเบิ่ง
เออ เดินได้แล้ว มันต้องวิ่งให้
<laughs>
มาแล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากเอาปลาขึ้นแล้วแหละ ได้หลายเติบแล้วเราก็เอามาปิ้ง สิตำบักถั่วกินเบิ่ง แม่นางปิ้งอยู่นี่แหละ เดี๋ยวสิให้อ้ายเซนเพิ่นโชว์ฝีมือ ตำสูตรไทยกินเนาะ จักบาทหนึ่ง ตำมะถั่ว สูตรไทย เฮ็ดแซ่บๆเด้
อ อย่ากดดันติล่
ะ ฮะ <laughs> อย่ากดดัน ตำแบบสูตรไทยมันสิแซ่บพี่น้อง บ่น่าเคยกินกัน อันนี้หมากเด่นกกตัวเองบ่ หรือซื้อนี่ กกเฮาเองบ่นี่ โอ้ มันเป็น คือเป็นหมากแนวนี้เฮ้ย มันเกิดเองบ่นี่
อ้าว มันเน่าเนาะ
เน่า
เอาถิ่มตัวนี้
เน่าเบิดเลย
เน่าเบิดบ่ ไปเอาหมากใหม่ มันแบบ มันนอนจอมัน
มันเป็นหนอน มันเกิดเองแนวนี้แหละ
มา มา มานุ่งส่งดิ
หัวไอเสียง หัวไอเสียง
เบิ่ง เสียงมันถอยลง หรือว่าสิหาบ่ให้เด่นนั่น
ข่อยซิมเบิ่ง อุ้ย เจ้าซิมจั่งใด
แซ่บ เออ บัดข่อยตำตอนนั้นคือบ่ให้ใส่น้ำตาลวะ
ใส่น้ำตาลจักหน่อย
แซ่บ แซ่บ
มันต้องมีรสน้ำตาล
อาจารย์มา กินสามเทื่อ ปรุงสามเทื่อเด้
แซ่บแล้ว มักรสชาติแบบนี้แหละ เขาต้องใส่น้ำตาลจักหน่อย
น้ำตาลจักหน่อย
ส้มๆ หวานๆ
เจ้าอีหยัง
เจ้า เบิ่งปลาเฮาพี่น้องเอ้ย
เอาจานมาใส่ปลาแหน่เด้อ พาข้าวมานำ สุกแล้วนี่
มาพี่น้อง เดี๋ยวเลยปิ้งปลาเฮา กินพวมฮ้อนพี่น้องเอ้ย มันจั่งแซ่บ
ดี
สบายดีปะลูกไหม ดีปะลูก
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวนำกัน เอาปลาขึ้นก็ครั้งแรก
ยกมา
เออ ใหญ่เติบเนาะ
ไปดีเด้อพี่น้อง
ปลาในหนองเราเองพี่น้อง
พอดีกิน
อย่างเขาก็เรียนนะ เป็นไป
เลี้ยงในเดือนปลาย
อ่ะ
ใหญ่อีหลีเนาะ
ใหญ่เติบ
มาเดี๋ยวแม่ป้อนใส่ปาน
ไม่ได้ยินนะครับ
จำเนี่ยแต่กินไปนะ มันสิแซ่บ
อ่ะ นั่งดีๆนั่งดีๆระวังสิตีนะ เป็นไงดีกินบ่ไก่นะบ่าวสับ
นางงามมั้ง ปลาอยู่ผม ปลาปลาอุ้มมั้ง นางงาม
นางว่า
นางได้ไรนางงาม
อ่ะนั่งดีๆเลย ระวังนะจัดไป
เอางามๆเลยนะ
เนี่ย พอดีกินทำ
พอดีมันเนาะ
อืม มันใหญ่แล้วเลยสมมติ
บอบมาเด้อ
อืม แบบนี้เนาะ
เฮ็ดหยังไป
กินหนูเจ้
แต่บ่ฟังนะบ่าวกับบ่ซอยจะได้นะบ่าวตีเจ้า
เอา อืม จะอยู่กับไผมันนะ จะอยู่กับไผ อยู่เพื่อนกับไผ
ว่าสิไปสอนเอากุ้งมา
โอ้
ใส่เบ็ดปลอมก็ถือแต่ปลา
ก็ชื่อหน่อยเนาะ
อืม
ปลาหน่อยบ่
กุ้งปลาคือสิเบิดนะ
เบิดแล้วเขาจะหาเบิดแล้ว
กำบอลนะ
ฝ่ายคำบอล เข้ามาหา
มาเกี่ยวครับ
เขาสอนเขาตึกหา
ฮะกระบี่
จนน้ำขุ่นเบิด
บ่ น้ำกระบอกบ่
ถ้ามันบอกอย่างนี้ครับก็จะกลับมาหาคุณบีอยู่
แบบนี้น่าจะมาถั่ว
น้ำบกแห้งพอดีพาปลา
อีกสองมื้อบ่ บ้านพหัสพี่น้องเอ้ยเขาจะสิไป
ปลาปลา
พาปลา ไปลงเอาปลาในหนองใหญ่ แต่ละปีก็บ่ได้พา เพราะว่าเขาจะพาสามัน
เอา
หนามากก่อนเนาะหนามหน้าแสงเขาเจ้าจูบขึ้นมันก็ลงไปหนอง
น้องเขาสิได้จูบอยู่บ่เบิ่งเห็นอยู่บ่คุ
มันกำลังบกนะ
ใช่ไหมมันไปเลย
ยังบ่ได้ไปเบิ่งดอก
พยานดึบไปเลยน้องผู้ใดก็ละ
อืม
อืม
บ่ได้พา3 ปีแล้วเนาะ
มันดึบมันนุ่มาจากเขาเจ้า
บ่ได้สา
น้องไม่เฒ่าเด้อปลา
ยังแต่น้องแม่เฒ่านะหันเถอะจักมียัง
น้องใหญ่นะ
น้องไอหล่อเนาะ
อืม
ที่มันเลิกแน่เนาะ ที่ได้ปลาเนี่ย
อะไรพี่น้อง เดี๋ยวบันไดก็สิได้ จบคลิปไปเพียงเท่านี้ละ พอกันคลิปหน้าเด้อสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
บ๊ายบาย
เอ้ยลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย